สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์สำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Samsung สำหรับ Samsung Galaxy A56 5G นะครับ ซึ่งคลิปวันนี้ผมก็นำราคาใหม่สำหรับเดือนใหม่เดือนมิถุนายนนะครับมาอัปเดตให้กับทุกท่านที่สนใจอยากจะซื้อมือถือรุ่นนี้นะครับ รวมไปถึงท่านที่อยากจะซื้อมือถือแล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อเป็นรุ่นไหนดี เดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลสเปคของมือถือรุ่นนี้กันนะครับว่าน่าสนใจไหมในเรื่องของสเปคเขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ถึง 6.7 นิ้วเลยนะครับ จอภาพจะเป็นจอแบบ Super AMOLED 24 บิต ความละเอียดก็จะเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 3 ตัวเป็นแบบแนวตรงเลยนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide นะครับ ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro ความละเอียดอีก 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง 12 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ชิปการประมวลผลเป็นชิป Samsung Exynos 1580 Octa Core ความเร็ว 2.9 กิกะเฮิรตซ์ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน15 นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน7.0 หน่วยความจำนะครับ แรมให้มา 12 กิกะไบต์ ROM หรือว่าความจุก็มี 256 กิกะไบต์นะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วก็จะมีให้เลือกเป็น 2 แบบนะครับ มีทั้งรุ่นแรม 8 ROM 128 แล้วก็แรม 12 ROM 256 กิกะไบต์ราคาก็ต่างกันประมาณ 3,000 บาทนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมรองรับการชาร์จไวได้ถึง 45 วัตต์ ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ เป็นสีชมพูอ่อน สีเขียวอ่อน แล้วก็สีดำนะครับ หรือว่าสีเทานะครับ ซึ่งมือถือรุ่นนี้ก็มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A56 5G รุ่นนี้ ซึ่งคลิปวันนี้นะครับผมก็มีราคาพิเศษมาให้ดูทั้ง 2 แบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปร หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ เดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่กันนะครับ ว่าน่าสนใจไหม เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A56 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 2 มิถุนายน ปี 2025 นะครับ มีราคาจากหลายร้านเลย มาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ นี่นะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A56 5G RAM 8 ROM 128 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ ช่วงนี้ Lazada ก็จะมีการจัดโปรโมชั่นใหญ่ของเดือนมิถุนายนนะครับ ก็คือจะเป็นโปร 66 นะครับ ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 5 มิถุนายนเวลา 2 ทุ่มตรง ยาวไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายน มีคูปองส่วนลด แล้วก็ราคาแต่ละร้านก็จะถูกลงไปด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้อรุ่นไหนก็ลองเข้าไปดูได้ที่แอป Lazada ซึ่งราคาล่าสุดของ Galaxy A56 ร้านนี้นะครับ ก็ขายอยู่ที่ 13,999 บาท มีคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก 1,000 ถึง 2,000 นะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์เข้าไปเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 20 เดือน มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ สินค้าก็เป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดยทาง Samsung Official นะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับแอป Lazada นะครับ ร้านนี้ Samsung Galaxy A56 5G เป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 GB นะครับ รุ่นนี้หน้าจอ 6.7 นิ้ว ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ 15,999 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 13,490 บาท มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วยนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิต จะโอนผ่านทางธนาคาร จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งสะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงินนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A56 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ จากราคาปกติ 15,999 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 13,199 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเลือกได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การโอนผ่านทางธนาคาร การจ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ ไม่มีบัตรก็ผ่อนกับ Lazada โดยตรงได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น ราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A56 5G จากทางด้านแอป Lazada เครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่น 66 ที่จะเริ่มในวันที่ 5 มิถุนายนเวลา 2 ทุ่มตรง ใครที่สนใจอยากจะซื้อร้านไหน สามารถกดเข้าไปเช็คราคาเข้าไปดูคูปองก่อนได้นะครับ ถ้าสนใจก็กดเพิ่มไว้ในตะกร้ารอถึงโปร 66 ค่อยสั่งซื้อก็ได้ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A56 5G ร้านแรกที่เลือกมาให้ดูเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทาง Samsung Official เป็นรุ่น RAM 12 ROM 256 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 15,999 บาท มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้อีก 700 นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุดถึง 48 เดือนนะครับ หรือว่า 4 ปี ผ่อนเพียงเดือนละ 427 บาทต่อเดือนเท่านั้น ไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนได้นะครับ กดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ สินค้าก็จะเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A56 5G มีทั้งรุ่น RAM 8 ROM 128 แล้วก็ RAM 12 ROM 256 GB นะครับ รุ่นนี้หน้าจอ 6.7 นิ้ว ชาร์จไว 45 วัตต์ ทนน้ำทนฝุ่นด้วยมาตรฐาน IP67 นะครับ ประกันศูนย์ 1 ปี ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 12,650 บาทนะครับ แต่ว่าก็จะมีส่วนลดลดเพิ่มได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนได้สูงสุด 36 เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละ 426 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกครบทุกสีครบทุกความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย 1 ปีนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A56 5G เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงนะครับ จากราคาปกติ 16,990 ลดราคาพิเศษไปเลยนะครับ เหลือเพียง 11,480 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 36 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 386 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกครบทุกสีครบทุกความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A56 5G เครื่องเปล่าไม่ติดโปรจากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปเก็บคูปองส่วนลดได้นะครับ ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรโมชั่นใหม่สำหรับเดือนมิถุนายนมาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจแล้วก็น่าซื้อที่สุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A56 รุ่นนี้นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A56 5G RAM 8 ROM 128 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 7,999 บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี มีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้ด้วยนะครับ มีทั้งโค้ดลด 250 บาท แล้วก็โค้ดลดอีก 1,000 บาทนะครับ ถ้าเราใช้โค้ดราคาอาจจะเหลือประมาณ 6,000 ถึง 6,999 บาท ซึ่งตรงนี้เราสามารถไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีหลายแบบหลายราคาให้เราเลือกนะครับ แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา 9,000 กับ 99 บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ มีสัญญา 12 เดือน ถ้าเป็นโปร 899 ก็ราคา 1,199 บาท แล้วก็โปร 599 ราคา 6,249 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็มีสัญญา 12 เดือน ส่วนลูกค้าใหม่สำหรับท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ ก็ซื้อได้ที่ราคา 9,099 บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 963 บาท โปร 899 ราคา 11,199 บาท โปร 599 ราคา 11,249 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 7,999 บาทนะครับย้ายค่ายออนไลน์ก็ราคา 7,999 บาทเหมือนกัน เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ โปร 899 ราคา 9,099 บาทย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 8,499 บาทนะครับ ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 13,499 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่2นะครับก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A56 5G เป็นรุ่น RAM 12 ROM 256 GB นะครับซื้อได้ที่ราคา 11,699 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขา หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac 5G Samsung Galaxy A56 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 13,999 บาทนะครับ โปรเน็ตรายเดือนก็เริ่มต้นที่ 9,000 กับ 99 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 3 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 9,099 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 899 ราคา 1,199 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร 599 ราคา 11,249 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A56 5G นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ